เวอร์ วันนี้ฉันมีนัดเจอกับดาราสาว ผิวสวยผิวมีออร่าเหมือนกินหลอดไฟเข้าไป ฉันจะแพ้ไม่ได้ ฉันจะต้องสู้ ฉันจะต้องสู้ให้เด่นกว่า ที่หนึ่งตะวันนาจะมาดับคาบ้านไม่ได้ คิดเหรอว่าฉันจะกลัว ไม่รู้ซะแล้ว ว่าฉันมีตัวช่วยที่เลิศที่สุดในปัตตภีนี่เลยจ้า คอลลาเจนพลัสจาก Nuskin มา boost ความออร่าของผิวคอลลาเจนพลัสรูปแบบหนึ่งเดียว สูตรเดียวครบ สร้างต้านเติม
ผลิตภัณฑ์ของเราผ่านการศึกษาค้นคว้าวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์จากนูสกินอเมริกา คัดเลือกคอลลาเจนเปปไทด์รูปแบบเฉพาะหรือ Bioactive ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนังให้ปัวปังอลังเวอร์ ลูทีน เป็นแคโรทีนอยด์ที่ช่วยต้านการสลายของคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนัง ทั้งยัง plus ความสว่างสดใสเจิดจรัสให้กับผิวไปอีกขั้น ไฟโตเซรามายด์ ที่สกัดจากข้าวสาลี ที่เป็นเสมือนปราการน้ำเพื่อเติมความชุ่มชื่น อิ่มฟูให้กับผิวครับ
วิธีการรับประทานก็ง่ายมากนะ แค่ฉีกซองใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ผสมกับน้ำ 240 มิลลิลิตร จะเป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นก็ได้จ้า นี่ผสมเข้าไปเลยจ้า คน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 นะ มาชิมกันเลยจ้า รสชาติอร่อยมาก รสส้มไม่หวานจ้า ตัวนี้มีการศึกษาจากผู้ใช้จริงด้วยนะว่าเห็นผลจริงทางคลินิก เชื่อถือได้สุดๆ ถ้ามองหาคอลลาเจนรูปแบบหนึ่งเดียว สร้างต้านเติมต้องมาจบที่คอลลาเจนพลัสนี่แหละจ้ะ ไม่ดีจริง ไม่บอกต่อนะจ๊ะ สูตรอื่นครบไม่ครบไม่รู้ แต่ว่าสูตรนี้บอกเลยนะว่าครบ สร้างต้านเติม แอบกระซิบบอกนิดนึงนะว่าเขาจะเริ่มเปิดขายรอบพรีวิวต้นเดือนมิถุนายนนี้แล้ว รีบไปหาไปตามก่อนของหมดนะจ๊ะ ตาม contact ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยจ้า